ไทยผู้ถือไว้ได้มันสิโดดขึ้นพาไป <coughs> ว่าสำนันกี่ลำสั่งอวยพรมาถึงตอนเวลาดอกบายมาจวนแล้วการแสดงลำลองฉลองกฐินเอ้ยดอกงาพอง อภัยโทษมังสองข้างระวังกันว่ากระผมนั้นลำบ่จุใจเนื้อเบาข้อค้อนบ่แม่นหูโกนไม่เสียงมาใสแจ้งคือระฆังของใหญ่คอยฟังไปอีกปีใหม่หากมีงานข้างจังมาเราดอกหมูหลานขอกราบกรานทุกท่านน้อยหนุ่มซุ่มสาวจีทั้งสตรีบุรุษมากมายสิไปแล้วกาบ่มีอย่างแนวแนวใดสิเอิ้นสั่งสุขสมหวังเด้อพี่น้องลุงป้าคู่สู่คน คันจะนอนหลับให้เจ้าได้เงินพันเด้อแม่เด้อ นอนฝันให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบนมือไปพ่อแก้วมณีโตพ่อให้แล้วควรเจ้า จงเจริญเด้อ นอ โอย นอนะ เอาแถมอีกจักตอนหนึ่ง
ครับ นั่นก็เป็นเสียงลำอวยพรนะครับท่าน มาทำบุญนะครับท่าน ถือว่ามีมนุษย์สมบัตินะครับท่านทำบุญท่านยังได้ ท่านยัง ได้ร่วมอวยพร สมทบ กฐินวัดใต้บุรพารามของด้วยนะครับ บริวารพานบุญนะครับลำเชิญชวนนะพ่อแม่พี่น้อง และก็อวยพรให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมทำบุญกับกองกฐินวัดใต้บุรพารามของเรานะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วย สาธุนะครับ ขอ ขอให้ เรียนเก่งๆนะลูกนะ ก็ ไงคืนให้ได้เป็นเจ้าคนในคนนะลูกเด้อท่านได้แจ้งยอดมาหนึ่งพันกับยี่กับสิบบาทนะครับ ก็เครือใหญ่ ขออนุโมทนาขอให้คุณยาย มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงยายเด้อ ครับก็ เสียงที่ท่านได้ยินได้ฟังคือคือหน่วยประชาสัมพันธ์นะครับกองกฐินวัดใต้บุรพารามของเรานะครับมาตั้งกองกฐินนะครับที่ตลาดสดเทศบาลตำบลรัตนบุรีนะครับ ดังนั้นท่านที่ผ่านไปผ่านมาก็ขอเรียนเชิญนะครับ ในเย็นวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาก็จะมีพิธี เจริญพุทธมนต์สมโภชนะครับกองกฐินนะครับ ในเย็นวันนี้ก็จะมีหลายท่านนะครับ นำอาหารลงทานมานะครับ เพื่อ ต้อนรับพี่น้องที่มาฟังพระเจริญพุทธมนต์สมโภชในเย็นวันนี้นะครับ และท่านใด ที่อยากจะนำต้นเงินนะครับหรือ ท่านทำต้นเงินหรือกองกฐิน มาสมทบ อยากจะนำต้นเงินมา เจริญพุทธมนต์สมโภชนะครับเพื่อนำสิริมงคลนะครับ กลับไปสู่บ้านและครอบครัวของท่านก็ ขอเรียนเชิญนะครับในเย็นเย็นวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาโดยประมาณนะครับ ในส่วนวันพรุ่งนี้นะครับขอแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับตอนเช้า เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรนะครับ เพื่อ ทำบุญนะครับเราทำทำบุญทำทานก็จะมีการทำทำบุญตักบาตรในช่วงเช้านะครับวันพระเรามาตักบาตรที่นี่เลยนะไม่ต้องไปที่วัด เพราะว่าเราจะมาตักบาตรที่หน้าตลาดเลย แล้วก็เวลา เก้านาฬิกาโดยประมาณ กองกฐินก็จะแห่นะครับไปทอดถวายณวัดใต้บูรพารามตามกำหนดการนะครับ ดังนั้นจึงประชาสัมพันธ์เชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าจะออกมาร่วม สมโภชกองกฐินในเย็นวันนี้หรือว่าทำบุญตักบาตรในช่วงเช้านะครับก็ ร้านเกษมกิจนะครับ พร้อมด้วยครอบครัวสามร้อยบาทครับขออนุโมทนาบุญกับ ครอบครัวของท่านด้วยนะครับร้านเกษมกิจสาธุนะขอให้ทำมาขาขึ้นนะเจนะ ก็ร่ำร่ำรวยรวย